นาไม่เกิดอีกแล้ว ก็เกิดความเบื่อหน่ายในความเกิด ทีนี้ก็จะมุ่งปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8ไป ตามสัมมาทิฏฐิที่ว่านี้ ผมก็ใช้ ดีขึ้นจากการที่ผมสวดมนต์อย่างที่บอก ผมทำอะไรไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็จะมีข้อติดขัด ผมก็มานั่งเช็คดูว่าเพราะเหตุใด ก็พบว่า เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม ทราบว่ากรรมที่ทำไว้ มาแต่เหตุ ศีลข้อหนึ่งข้อใดการที่ได้รับเศษกรรมเนี่ย ทำให้เราเห็นว่าเรามีกิเลส คือโลภะโทสะโมหะยังมีอยู่เวลาไม่ได้สิ่งใด ก็จะ เช่นแม้แต่ว่าแต่ก่อนก็ขับรถผ่านเราเราก็จะบ่น แทรกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วเวลาที่ตัวเองทำอะไร ก็มีมานะที่ว่า ฉันจะไปอ่ะ เรื่องผิดกฎหมายก็อาจจะเอา ก็จะแบบว่าไม่กลัว อะไรอย่างเงี้ย ก็ที่ พอจากนั้นก็ผ่านหมด ก็มาทราบถึงเหตุว่าเหตุผลเพราะอะไร ทำไมเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์อย่างนี้ จากฟังธรรมะนะว่าเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์เราคืออะไรก็คือกรรมที่เราคือตัณหาก็คือ วิบากกรรมที่เราทำไว้ คือกิเลสของเรานั่นเอง เช่นว่ามีลูกอย่างครอบครัวผมก็มีพ่อแม่ แม่ผมก็เป็นอนุ แต่อนุนี่หมายถึง ภรรยาที่สอง ตอนที่เด็กเกิดมาก็ ไม่ได้รับความสมบูรณ์ในเรื่องเอาเงินไปกินโรงเรียน แต่โชคดีที่ตัวเองเป็นคนที่มีอารมณ์ดี โดยพื้นฐาน อาจจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นคนสนใจธรรมะอยู่เบื้องมาเก่า ทั้งหมดที่เล่าฟังนี้ก็คือเหตุสาเหตุทั้งสิ้นล้วนแต่เป็นสังขารที่ปรุงแต่งมา ทำให้อยู่ได้ จนทุกวันนี้ และ พอไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆ เคยมี ไม่เคยมีก็มีพอมีขึ้นมาก็หมด ก็มาจากนิสัยทั้งสิ้นล้วนแต่เป็นเหตุแห่งที่เราสร้างไว้พอทราบว่าอ๋อเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะเราเนี่ย โดย ลักษณะที่เราจะประมาณ เหตุผลตนประมาณการชุมชนบุคคล ตรวจเช็คน่าจะเกิดจากที่เราทำ กรรมผิดศีลห้า ในอดีต มาแต่ปางก่อนแน่ แต่ไม่ทราบว่าที่ไหนเพราะว่าไม่อาจจะได้พิญญารู้อดีตชาติก็ประมาณได้ว่า คงจะทำแบบนี้ เพราะเรายังมีความอยากประสบความสำเร็จแปลว่าตัณหายังเกาะอยู่ทิฏฐิทั้งคิดต่างๆนานาก็ยังเกาะ พอรับทราบว่าเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม ก็จะต่อด้วยละวัฏฏะสงสาร สังสารวัฏนั่นเองคือเวียนว่ายแต่เกิดในภพภูมิต่างๆแปลว่าถ้าเกิดเราเข้าถึงสัมมาทิฏฐิได้เราก็จะเห็นว่าความเกิดเนี่ยเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจเป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์ อ้อต้นเหตุก็คือตัณหา ตัณหาพอผมมี ผมก็ทราบว่าผมมีตัณหาทิฏฐิผมมีตัณหาผมก็ต้องพยายามที่จะละตัณหาทิฏฐิแต่การจะละตัณหาทิฏฐิ ในพระสูตรก็ต้องละด้วยสติปัฏฐานสี่ ก็ต้องให้สติไประลึกรู้อยู่ในฐานเพื่อพิจารณาให้เกิดปัญญาในทางสี่ฐานทางกายเวทนาจิตธรรม อย่างผมถ้าเชื้อของความเจ้าชู้มีอยู่ในอดีตปัจจุบันผมก็ต้องดำริ ออกจากกรรมณวันนี้ก็ดำริออกกรรม ภาพโป๊ลามกไม่เอาช่วยตัวเองไม่เอา ตัดออกมา นี่เริ่มจากการที่ตั้งใจที่จะตั้งใจออก ก็เป็นไปตามที่ได้เรียนว่า ชีวิตเป็นไปตามที่เราคิดความคิดเกิดขึ้นได้เพราะตัณหา ก็คือตัณหามีอุปทานจึงมีอุปทานในทิฏฐิในทิฏฐิในกาม ในมานะในอัตตา เพราะฉะนั้นเมื่อมีอย่างนี้ปุ๊บผมต้องการที่จะออกผมก็ต้องพิจารณาธรรมการฟังธรรม นั้น ต้องมาคอยพิจารณาอยู่บ่อยๆอีกเหมือนกันอย่างที่ได้ถามพี่สมหวังก็เพราะว่า ช่วงจังหวะที่มึน ตอนนั้นก็จะสมองก็ไม่ได้รับอะไรร่างกายก็จะอ่อนเพลียถ้าร่างกายไม่สมบูรณ์ ก็เกิด นี่อีกเกิดปัญหาว่าการพิจารณาธรรมก็พิจารณาไม่ได้คล่อง ดังนั้น สิ่งที่จะต้อง คอยเป็นตัวพักก็คือผมจึงชอบทำสมาธิอาศัยสมาธิเพราะสามารถที่จะทำให้เราทรงในอารมณ์ที่อยู่กับ ที่เราจะ ภาวนาจิตเราได้แล้วผมก็จะใช้วิธีภาวนาโดยการสวดมนต์นั่นเอง ประกอบควบคู่กับไปพิจารณาเวลาฐานจิตเกิดว่าถ้าหากว่าตอนนี้เกิดภาษาอะไรแล้ว อารมณ์ที่บอกที่เกิดขึ้นในอารมณ์นั้นน่ะที่จะเป็นพืชพันธุ์ต่อไปจะไปปรุงแต่งต่อไป ก็สามารถที่จะดูได้อย่างเนี้ยคือคอยดูคอยเห็นกิเลส ก็ทำลักษณะอยู่อย่างนี้ ก็ดูว่าพิจารณาต่อที่ว่าจะเป็นสักกายทิฏฐิเราจะละได้ก็คือต้องรูป กับนามอันนี้คือรูปรูปก็เช่นมีกายมีธาตุ เราก็พิจารณาต่อว่า อันนี้กายอันนี้ธาตุนะนี่นะอ๋อนี้ทุกข์ อันนี้เหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งทุกข์คือถ้าตัณหาเข้าไปอาศัยก็เกิด แต่นี้สติปัฏฐานสี่ที่ว่าเนี้ยเห็นจิตในจิตก็จะรู้ บางทีรู้ภายนอกไม่ได้รู้แค่ภายในแต่ในพระสูตรได้กล่าวถึงว่ารู้ภายใน และรู้ทั้งภายนอกรู้ทั้งภายนอกและรู้ภายใน แล้วก็สักแต่ว่ารู้ด้วย อย่างเงี้ย โดยที่ละความพอใจและไม่พอใจออกเสียได้ตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยเมื่อไหร่แปลว่าเข้าใจ แต่เท่าที่ตรวจดู อาศัยตลอดทิฏฐิก็อาศัยตลอด ดังนั้นก็หากว่า เราจะตัดสังโยชน์ สามเบื้องต้นก็ต้องหมั่นพิจารณาบ่อยๆ ส่วนตัวก็คืออ่านธรรมะมากๆก็เรียกว่า ก็อยู่ในอริยทรัพย์เนี่ย7มีสุตตะเราต้องฟังบ่อยๆฟังบ่อยๆฟังมากๆประกอบกับว่าเราก็รู้ตัวว่าเราความจำเรา จังหวะเราจำได้แต่ถ้าบางจังหวะที่เป็นช่วงหนึ่งที่ ช่วงช็อตอะ สมองก็ดีร่างกายก็ดีจะเป็นช่วงช็อต ตอนนี้เราก็จะพิจารณาได้เห็นความไม่เที่ยงไปเพื่อจะพิจารณาไป สาเหตุก็มีตั้งแต่เด็กก็คือว่าแม่เขาทานยาขับเพื่อจะออกเรา สองเดือนเต็มๆจนพี่ แม่ใหญ่บอกว่าเงี้ยเดี๋ยวลูกเองออกมาปัญญาอ่อน <laughs> ผมก็ออกมาก็ เหมือนกับปัญญาอ่อนคือคิดอะไรก็ช้าช้าช้าแม้แต่พูดอะไรก็พยายามทุกวันนี้เวลาจะพูดออกไปอะไรออกไปก็คิดก่อนพูดก็ฝึกแต่ก่อนก็จะพูดไม่ค่อยคิด ทั้งหมดเนี่ยที่ทำไปเนี่ยเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยอายุ63เริ่มมองเห็นจาก ทุกที่ตัวเองเนี่ยมี จากสาเหตุที่ตัวเองเคยก่อกรรมไว้โดยประมาณนะไม่ได้เกี่ยวกับว่าผมได้ปัญญามองเห็นแต่ว่าใช้ประมาณจากหลักธรรมที่เข้า ได้เข้าไปศึกษาแล้วตัวเองก็ต้อง เอาตัวเนี่ยใส่ใจเข้าไปเพื่อนอบน้อมตัวเองให้รู้ในธรรมเพื่อจะให้ใจเราจะได้ สิ้น เวรสิ้นกรรมก็คือสิ้นจากเวรกรรมหมายความว่าสิ้นตัณหาเนี่ยสิ้นตัณหาอุปทานนี่แหละแล้วผมก็จะพิจารณาตัวนี้บ่อยๆว่า เราอุปทานอะไรแต่ละวันแต่ละวันดังนั้นเวลาที่ผมได้ภาษาได้ความรู้จากพี่ๆเพื่อนๆมนุษย์ด้วยกันเนี่ยพูดกัน ผมก็จะนำมาพิจารณาโดยที่ว่า บางทีเรามองเห็นอย่างนี้นะครับอาจารย์ปู่คือ พอเรามีความสุขอะที่เราเบาอะแต่ก่อนที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นอะ เอาง่ายๆก็ได้แค่ว่าเรื่องกินผมก็จะติดในเรื่องกาม ราคะในเรื่องกิน ตอนนี้ก็โชคดีคือฟันก็เริ่มหล่อ พอฟันเริ่มหล่อผมก็เริ่ม ฟันเริ่มหล่อผมก็เริ่มเห็นความเสื่อมผมสัมผัสความทุกข์ ก็มาพิจารณาสงเคราะห์ในเรื่องอริยสัจสี่ได้โอ้ฟันเราก็เริ่มหล่อละ เคี้ยวอาหารเราก็เคี้ยวไม่ค่อยอร่อยเหลืออร่อยลิ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราขืนไปติดอีกก็กลายเป็นว่าเราต้องขอบคุณเหมือนกุญแจดอกที่3นะก็คือว่าขอบคุณสรรพสิ่งเพราะว่า ทั้งหมดทั้งสิ้นล้วนแต่สอนให้เราใจเราเนี่ย ชำระใจให้เราสะอาดได้ทั้งหมด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาสงเคราะห์ในหลัก อริยสัจสี่และเดินตามองค์มรรค ไม่ <laughs> ไม่มีทางอื่นเลยก็คือแปลว่าถ้าหากว่าจะมอบกายถวายชีวิต ก็ตั้งหลักที่จะละตรงนี้ก็พยายามที่จะละต่อไป ตามนั้นซึ่ง จะสำเร็จไม่สำเร็จ เป็นเรื่องของ อากาลิโกคือการข้างหน้าเหมือนชื่อเนี้ยในการข้างหน้าซึ่งไม่จำกัดการว่าเมื่อไหร่ขอให้เราหมั่นเพียรหมั่นเพียรและบุคคลบรรลุ ทำได้ก็เพราะความเพียร ก็แสดงธรรมแค่นี้พอประมาณครับ เขาเรียกให้ไปขนของแล้วครับ <laughs> อาจารย์
ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆที่ให้ความรู้ที่สนทนาธรรมครับ
ขอบคุณมากครับ ก็ขอ อนุโมทนาในกุศลจิต ครั้งนี้ ให้ดำเนินชีวิตไปด้วยความราบรื่นและปลอดภัยนะครับ
ก็ผม ไม่สะดวกแล้วครับเดี๋ยวต้องไปเก็บของขึ้นรถแล้วครับ ก็กลับสวัสดีกับเพื่อนๆก็ขอขอบคุณ พี่สมหวังด้วยครับที่แสดงธรรมเมื่อกี้อนุโมทนานะครับสาธุครับผมสวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ
ท่านกิติพงศ์คุยอะไรต่อขอเชิญนะครับ